ทีนี้ว่าเราอยู่ด้วยกันมาเนี่ย21 ปีแล้ว และทีนี้ว่า มันเป็นเพราะยุ้ยทำบ้านให้พี่หรือเปล่า ก็จำเป็นต้องอยู่กับยุ้ยไป อยู่เพราะยุ้ยเป็นยุ้ย หรืออยู่เพราะเลยตามเลย เพราะเรามีลูก เพราะว่าพี่เล็กอะไม่เคยบอกรักยุ้ยเลย ยุ้ยก็เลยอยากจะรู้ว่า วันนี้ที่เราอยู่ด้วยกัน เพราะว่าเรารักกันหรือเปล่าค่ะ
เขาไม่เคยพูดกับยุ้ยเลยเลยฮะว่าเขารักยุ้ย
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยแล้วเขาแสดงออกกับยุ้ยไหม
คือจะมีแบบว่ายุ้ยจะ เฮ้ยไม่ได้บอกรักกันนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยยุ้ยก็จะพูดเล่นของยุ้ยขึ้นมาเองรักหนูไหมอะไรอย่างเงี้ย
คือส่วนใหญ่จะเป็นคนคุณยุ้ยจะเป็นคนทวงถามก่อน
ใช่ใช่ค่ะ
ว่ารักหนูไหมพี่เล็กรักหนูไหม ปกติพี่เล็กจะไม่เคยถามคุณยุ้ยก่อน
ไม่มีค่ะไม่เคยถาม
ใจของยุ้ยรู้สึกไงว่าเมื่อเขาไม่พูดในใจของยุ้ยรู้สึกไง
ก็เสียใจนะ ค่ะ
แต่สิ่งสำคัญมีคนคนเดียวเท่านั้นที่รู้ และเขาจะพูดหรือไม่พูดอยู่ที่เขา
พี่เป็นผู้ชายบ้านๆนะแบบ ชอบการกระทำมากกว่า พี่ไม่ได้ดีที่สุดแต่ถ้าไม่มีพี่หนูลำบากงั้นนะ เหมือนก็แบบรู้ใจไหม อยู่กับสิ่งความเป็นจริง เขาสร้างให้เรามาคู่กันก็ต้องคู่กัน รักหนูขอบคุณมาก ขอบคุณมากครับ
อืม